สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาแนะนำในตัวของ PU Prime นะคะเว็บโบรกเกอร์ที่ให้บริการเทรดทั่วโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเทรดของ Forex นะคะ ดัชนีหุ้นต่างๆค่ะ เราจะพามาดูวิธีการใช้บัญชีทดลอง แล้วก็เปิดบัญชีจริงนะคะ ว่ามีวิธีการหรือขั้นตอนการลงทะเบียนยังไงบ้างไปดูกันค่ะ บัญชีทดลองนะคะของ PU Prime เนี่ยจะเป็นบัญชีที่เอาไว้ใช้ฝึกนะคะ โดยสมัครโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็ไม่มีวันหมดอายุด้วย ไม่ว่าคุณจะเพิ่งเริ่มใช้งานหรือว่าเคยเทรดมาแล้วเนี่ย ตัวนี้เนี่ยก็จะมีประโยชน์มากๆเลยในการฝึกหัดเทรดนะคะ ใช้ง่ายนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถเข้ามาสมัครได้โดยการใส่ข้อมูลนะคะ ชื่อนามสกุลอีเมลนะคะ แล้วก็รหัสอ้างอิง หลังจากนั้นก็สร้างบัญชีนะคะ แล้วก็จะสามารถใช้บริการได้เลย ตัวนี้เนี่ยคุณสามารถลองใช้กลยุทธ์นะคะ ฝึกวางคำสั่งการซื้อขายนะคะ ทดสอบ stop loss นะคะ take profit พร้อมกับดูกราฟิกแบบ real time ได้เลย แล้วก็จะคล้ายๆกับตัวบัญชีจริงเลยนะคะ สมัครก็ง่ายนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถเข้าไปที่หน้า PU Prime นะคะ แล้วก็ search หา demo account นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะพามาที่หน้านี้นะคะ ในการสมัครบัญชีทดลอง แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตัวบัญชีจริงกันนะคะ ซึ่งหน้าบัญชีจริงเนี่ยก็เหมือนกันมาที่เว็บไซต์ PU Prime นะคะ แล้วก็สมัครสมาชิกค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยก็แค่กรอกข้อมูลนะคะ ชื่อนามสกุลนะคะ password หลังจากนั้นเนี่ยค่ะก็สร้างบัญชีนะคะ ในตัวของบัญชีจริงเนี่ยค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะให้เลือกแพลตฟอร์มนะคะ แล้วก็ประเภทของบัญชีค่ะ หลังจากนั้นก็อัปโหลดเอกสารยืนยันตัวตนนะคะ เช่นบัตรประชาชนหรือว่าบิลใบเสร็จต่างๆนะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ 24-48 ชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นก็จะเริ่มฝากเงินนะคะ แล้วก็เทรดได้เลยกับ PU Prime ค่ะ PU Prime เนี่ยมี spread ที่แข่งขันได้นะคะ การดำเนินคำสั่งก็รวดเร็ว มี support หลายภาษานะคะ มี support ที่คอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงเลย ไม่ว่าคุณจะเพิ่งเริ่มต้นนะคะ หรือว่าเทรดมานานแล้ว ตัวบัญชีทดลองนะคะ ของทาง PU Prime เนี่ยจะช่วยให้คุณฝึกฝน แล้วก็สามารถเทรดได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ในตัวของบัญชีจริงเนี่ยก็ลงทะเบียนง่ายนิดเดียว ถ้าสนใจใช้บริการนะคะ ก็ไปที่หน้าเว็บ puprime.com นะคะ สามารถคลิกลิงก์ไปที่เปิดบัญชีนะคะ หรือว่าใช้บัญชีทดลองได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ